สวัสดีตอนเช้านะท่านผู้ชม <coughs> ไปทำงาน ทางย่างไปเฮ็ดงานยามมื้อเช้า มืดแน่ช่วงนี้ น่าจะเข้าหน้าหนาวแล้ว มืด เดือนหน้านี่มันก็สิมืดกว่าเก่า อ้าว ฝนก็เริ่มตก เดือนนี้อากาศแย่ เข้าฤดูใบไม้ร่วง ทั้งลมทั้งฝน กางร่มก่อน ย่างไปเฮ็ดงาน ก็แจ้งเขาก็เพิ่นก็มีไฟให้ตลอดทางน่ะ นั่งรถเมล์ก็ได้ แต่ว่าแค่10 15 นาทีเนาะ เสียดายค่ารถเมล์ ย่างเอา <laughs> เทิงย่างเทิงแล่น เสียงฝน ฝนสิตกแฮง ฝนตกทั้งอาทิตย์น่ะ จักหน่อยหิมะก็ลงน่ะ อากาศมันหนาวแฮงๆ แต่Bergen มันเมืองฝนเนาะ ก็บ่แปลกปานใดดอกตก เอาส่ำนี้ล่ะจ้า ฟ้าวย่างไปเฮ็ดงานกัน ฝนสิฮำ ฝนสิเปียก <laughs> กางร่มก็เปียกคือเก่าเด้ คันลมมันทันได้มา ฟ้าวย่างไปฮอดหม้องเฮ็ดงานก่อน สวัสดีค่ะ